อ่าสวัสดีครับ นี่เราก็อยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะ ภารกิจวันนี้ก็จะมาวิ่งผ่านนะเส้นนี้เลยนะ เราเจอละไอ้ border ที่เราบอกว่ามันขาดไปหนึ่งอันเนี่ยมีอยู่ตรงนี้ครับ อ่านี่ต้องวิ่งผ่านฟลึบ วิ่งขึ้นวิ่งลงก็ได้นะ ให้มันผ่านตรงเนี้ยก็ได้ละ เราก็เลือกอันนี้แล้วกันนะ เป็นทางผ่านพอดีเลย บราซอฟอะไป พิ พิเทสที่ โอ้ยอ่านยากเหลือเกิน น่าจะอ่านผิดแหละ มา เราใช้ ที จี เอ็กซ์ Euro หก นะ คันเดิม ทดสอบทดสอบ โอ้โห หัดมาก็ ซัดเข้าให้ มา ไปรับที่ไหนวะ เออ อันนี้มันมี Explorer ด้วยว่ะเมืองเนี้ย เดี๋ยวเราจะแวะด้วยนะ มันต้องวิ่งโอนขึ้นนี้วิ่งลงล่าง เฮ้ย ข้างบนมีนี่ด้วย อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยขึ้นข้างบน เราค่อยไป Explorer ข้างบน อันนี้มีข้างล่างหนึ่งอันไว้ นี่หนึ่ง สอง สองตำแหน่ง โอเคได้ อันนี้เส้นนี้ได้สองตำแหน่งนะ เดี๋ยวรับงานแล้วเดี๋ยวเราต้องติ๊กไว้ว่าเราจะแวะ มาไหมรถมาไหม ฟรับ อืม แรงครับ เครื่องแรง หกร้อยสี่สิบ แรงม้า คันกระจิ๋วเดียวเลยนะ แชสซีสี่คูณสองครับ วิ่งปื๊ดเลยนะ ออกตัวแรงแน่นอนนะ เพราะว่าทั้งเล็กทั้งแรงม้าเยอะ เบรกดีไหม เบรก เออ ใช้ได้อยู่ เนี่ย Trick or Treat รออยู่แล้ว อุ้ย วอด <laughs> ชน ลุงมองเลย ลุงบอกมึงขับยังไงวะเนี่ย ประตูก็เปิดให้ละ ไม่เข้าประตู จะเข้าทางกำแพง ไหนครับ ไอ้กล่อง Trick or Treat เนี่ยได้เงินดีนะ เออ แล้วสมมุติบางทีเราต้องการไปแบบ เมืองต่างๆเนี่ย เรา กดมาได้ Trick or Treat ก็สบายเลยครับ มันมีของให้เราเยอะด้วยนะ แบบของแบบ เส้นไหนมันก็ Trick or Treat มีหมดแหละ ส่วนใหญ่นะ แต่มันต้องเป็นงาน World Truck มีรถอ่ะโหทางขาดทางตันเว้ย ไปพวกเรา เดี๋ยวไหนล่ะครับ อันนี้บอกเลยนะมั้งวะเนี่ย นี่คือแบบบอกว่าเราวิ่งมาแล้วกี่กี่ไมล์เนี่ยนะ แปดสิบแปดไมล์ <coughs> ตามไปก่อนนี่ ตำแหน่งที่หนึ่ง เอาตรงไหนดีวะตรงนี้แหละตรงนี้ใกล้สุดแล้ว แล้วก็ตำแหน่งที่สอง ตำแหน่งที่สองโอเคสองตำแหน่งครับ เมืองนี้มีไหม ไม่มีโอเคสองตำแหน่ง ระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ไมล์ ดูมันเร่งดิ เร่งไวไหม ศูนย์ถึงยี่สิบโอ้แต่อันนี้เราขึ้นเนินนะ ขึ้นเนินมันวัดไม่ได้เพราะว่ามัน มันไม่ใช่พื้นเรียบนะต้องรอพื้นราบ ถ้าเป็นสแกนเนียศูนย์ถึงยี่สิบ ไวมากเลยนะขึ้นไวมาก ดูดิเร่งขึ้นไหม หรือมันเร่งเร็วกว่าเราวะเนี่ย รู้สึกมันจะแรงกว่าเรานะ ไอ้เราหกร้อยสี่สิบแรงม้าแล้วเว้ย แรงกว่าเราได้ไงวะ นายขับอะไรมาเนี่ย วอลโว่เนี่ยอย่าบอกว่านายเจ็ดร้อยแรงม้าเจ็ดร้อยห้าสิบ เฮ้ย อย่าบอกว่านายวอลโว่อะ ขับอะไรมาวะ เฮ้ย อะไรวะ สแกนเนีย ไม่ใช่วอลโว่เนี่ยวะ เฮ้ย แรงกว่าเราได้ไงวะ เราสาดแบบ แรงม้าหกร้อยสี่สิบนะ มีรถไหมโอ้โห แม่งขวางทางอีก <laughs> จะส่องกระจกดูรถแม่งดันยาวอีก นี่ไงวอลโว่ อ่า ตบเข้าครับ ถนนบีบครับ วอลโว่ วอลโว่ ถ้าเป็นเบนซ์มัน เบนซ์มันได้แค่เออหกร้อยยี่สิบห้ามั้งแรงม้าเบนซ์ สูงสุดนะหกร้อยยี่สิบห้า ส่วนไอ้นี่หกร้อยสี่สิบนะแมน เยอรมันเหมือนกันนะแมนนี่ก็มิวนิกเยอรมัน เบนซ์นี่ไม่รู้มิวนิกหรือเปล่าหรือก็เยอรมันไม่รู้ ไม่รู้ว่าเมืองอะไร เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ไหมอันนี้เปล่าวะ Taking the skin of route ต้องไปเช็คก่อนไม่รู้เรา ถูกอันแล้วเปล่าวะเนี่ย achievement เราเนี่ย <laughs> แต่เรายังไม่ได้ผ่านตมดีกว่า เออสงสัยคนละอันนั้นนะ achievement ที่เด้งขึ้นมาแม่งคนละอันที่เรากำลังทำอยู่นะ แต่มันได้เฉยแบบ งงๆนะได้แบบงงๆ ไหนวะไหนวะถ่ายรูปตรงไหนวะเฮ้ย ถ่ายอะไรวะเฮ้ยเนี่ยถ่ายนี่แหละ อะไรสักอย่างไม่รู้ Bran Castle โอ้นี่เป็นคฤหาสน์คฤหาสน์ของแบรนด์ แบรนด์แบบตระกูลหรือเปล่าวะแบรนด์ family ใช่ไหม คฤหาสน์บนภูเขา แบรนด์ Castle จัดไป แบรนด์ อันนี้คือโดนแบนแล้วล่ะ แบรนด์ Castle อือหือ มันวนอ้อมเขาอะนะ มันวนแล้วเดี๋ยววนกลับมาอีกอะ เส้นทางวกวน สมกันแล้วกับการวกวน โอ้โห นี่ อันนี้น่าจะโค้งเยอะครับ โค้งหักๆเลยนะอันนี้ อ่ะเออ ออกนอกแล้วนี้นะ วิ่งมานี่ลงเหวเลยครับ ไม่ชะลอนี่ลงเหวแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปครับ มีเอ่อมีกล้องนะ กล้องแบบ ดู cutscene อ่ะ โอ้ย my god my god เฮ้ยชะลอหน่อยเพื่อน เพื่อนชะลอนิดนึงเพื่อน ใจเย็นเพื่อน <laughs> จะเอากำแพงไปด้วยแล้ว ลงลงเนินนะเนี่ย มันกำหนดความเร็วให้เราแค่ยี่สิบห้านะบอก ขับยี่สิบห้านายไม่ชนแน่อะไรเงี้ยนะ ถ้านายขับมากกว่ายี่สิบห้าก็ตัวใครตัวมัน <coughs> มันรับประกันรับประกันความเสี่ยงแค่ยี่สิบห้าไง <laughs> รับประกันว่ายี่สิบห้านายไม่ชน ประกันแค่นั้น ครับ มากกว่านี้ก็ดูแลตัวเองแล้วกัน โอ้นี่ข้างล่างเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะ เดินเสาไฟฟ้าไปนู่น แซงเลยแล้วกันครับ มีใครมานั่นไหมไม่มีนะ ชี้หายแล้ว เบรกครับเบรกไอ เอื้อเปอร์เซ็นต์หนึ่งครับแม่ <laughs> เรียบร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งเฮ้ยทำไปสามเปอร์เซ็นต์วะ เมื่อกี้ขึ้นเปอร์เซ็นต์หนึ่งไหมเหรอ สงสัยไอ้สองเอ้ยเดี๋ยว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 เบรกเบรกเบรกเลยแล้วเลยแหละ ถอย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเย็นทุกคน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถูกละ ทุกคน ใจเย็นเย็น เฮ้ยใครกดแต่ เอาจะเข้าทำไมเรา มันเข้ามาจี้เราอีกด้วยเนี่ย เลโนอ่ะไอเลโนเนี่ย ไม่เป็นเลยเพื่อน เราก็ไม่เป็นเหมือนกัน เลโนเลโน เออ เกินแวบเข้ามา เมื่อกี้ชนพอดีเลยชนโป้งแม่งเลยเลยลืมลืมดูกล้อง โมเดลดูนี่อยู่ดู damage อ่าโอ้โหนี่วิวสุดยอด วิวเสาไฟฟ้าแรงสูง แล้วหมู่บ้านด้วยนะหมู่บ้านแบบเจริญแน่นอน เสาไฟฟ้าพาดพาดแบบ เกือบๆเลยนะ รับไฟเต็มๆโอ้โหนี่มีหลายหมู่บ้านเลยเว้ย นี่เป็นทางน้ำ ทางน้ำแต่ไม่มีน้ำ ทางเคยมีน้ำ โอ้โหนี่ถ้าฝนตกนี่ลงนะไหลลงไป ข้างล่างท่วมแน่ๆ <coughs> อืม โอ้เยี่ยม อ้าวทำไมรถโล่งเลย มีรถเปล่าวะ มันต้องกดเบอร์อะไรดูวะ ไม่ดูไม่ได้ฝั่งนี้ ไม่มีรถมั้ง คือถ้าเราอยู่ฝั่งนั้นเราจะกดกดแบบเบอร์เบอร์ห้าดูเนี่ยนะ กดเบอร์ห้า แต่ฝั่งนี้ดูไม่ได้ เนี่ยมันต้องดูเงี้ยเบอร์ห้าเงี้ยเออ ดูย้อนหลังไปไงแต่ฝั่งนั้นมันต้องดูกระจกอย่างเดียว มันยื่นหัวไม่ได้ฝั่งนั้น อุ้ยตอนนี้ต้องห้าสิบเลยวะไหวเหรอวะ มันให้ความเร็วต้องห้าสิบ รับประกันรับประกันห้าสิบอ่ะ <laughs> ไอ ไอผีหน้ารถบอกเบาหน่อยเบาหน่อย เบาหน่อยบอก ผีหน้ารถเริ่มเสียวแล้ว แม่งทำมือบอกเบาหน่อย สงสัยเมื่อกี้น่าจะเป็นไอ้ quest border ที่เราบอกนะน่าจะใช่นะ เพราะว่าวิ่งมาแล้วมันก็ไม่ไม่มีอะไรขึ้นแล้วอะ น่าจะอันเมื่อกี้แหละ เข้าวงเวียน ทางออกที่สอง พิสเทสตี้พีเทสตี้ เข้าวงเวียน ทางออกที่หนึ่ง ฟรับ หรือล้อขึ้นมาพอดีโอเค ซ้าย โอ้อันนี้ เสี่ยงไหมเนี่ยอันนี้เสี่ยงไหมเนี่ย อย่าชนนะ เออรู้สึกดีนะแรงแม่งเยอะ หกร้อยสี่สิบแรงม้านี่คือเจ๋งเลยฮะ ถึงจะใช้เป็นสี่คูณสองนะก็ยัง ยังไม่เสียสมดุล ต้องลองไล่นั่นอะลองไล่พวกไอ้ เจ ซี บี อะนะพวก Volvo Construction เจ ซี บี พวกเนี้ย อันนั้นของของแท้ต้อง ถ้าจะวัดต้องวัดอย่างนั้นนะของแท้แน่นอน คันไหนไม่สมดุลจริงๆแม่งโอ้ยขับแล้วเหวี่ยงแหลกเลย แต่อันนี้มันแบบ มันอาจจะเป็นแบบไซส์มาตรฐานไงกล่องไซส์มาตรฐานมันก็ ธรรมดาอยู่ ถ้าพวก เจ ซี บี มันจะหางยาวนะ มันจะ สมดุลมันจะไม่ค่อยดีด้วย ปกติมันก็ไม่ค่อยดีไม่ค่อยจะสมดุลอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้ารถเราไม่สมดุลนี่ยิ่งหนักเลย นี่นะ โอ้ เบรกยังถือว่าสมดุลนะ ไม่เบี้ยวนะเมื่อกี้ เมื่อกี้แตะเบรกเอียสแต่ว่าก็ยังไม่ไม่หมุนอะไร นี่เราตรงไปนะเพื่อน เราต้องตรงไปเพื่อน เออ เออ อยู่เลนนู้นนะ จะออกมาเลนนี้นะ <laughs> เสียวใจจริงๆ เออ เนี่ยนะ เลี้ยวเข้าไป <coughs> เออ เอ้ย ส่งส่ง อี เอส เลย อี เอส ไปไงวะนะ ต้องวนรอบหนึ่ง อยู่หลังตึก ดำ ดำเดโป้ รูปบ้านนะ ส่งอะไรมาวะเนี่ย ออทิกออทีส <coughs> ทำไมมีแต่ขยะละเพื่อน โอ้ก่อนก่อสร้างเว้ย สร้างบ้าน อ๋อ นี่ไง เจอละ ดีมาก เป็นคอนโดไอ้เป็นโกดัง แวบหมุนสักรอบหนึ่ง หมุน showcase showcase รอบหนึ่ง เย่ เบรก อืม ตรงไหม โอเค จอดแล้วครับ เยี่ยมครับ ตรงแล้ว Achievement จบไปหนึ่งอันนะ สำหรับ part นี้ ส่งโลด Trick or Treat เงินดีนะ Yes ร้อยสามสิบสี่ไมล์ ของเราปรับเป็นไมล์เพราะว่าจะได้วัดกับ American Truck ได้ครับ เพราะว่าเราเล่น American Truck ก่อน มันก็เลยถนัดหน่วยไมล์แล้วก็หน่วยแกลลอนนะ น้ำมันก็ปรับเป็นแกลลอน มันจะได้วัดแบบความไกลความใกล้นะปริมาณน้ำมัน เพราะเรา เราวัดจากของอเมริกันมา ก็เลยปรับให้มันหน่วย แบบนู้นแล้วกันนะ แต่ถ้าใครเล่นของยูโรก่อนก็อาจจะถนัดแบบกิโลเมตรก็ได้ โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป